Rabbit shopping เพื่อนซี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
เครื่องตรวจวัดน้ำตาลในเลือด JP Smart ติดบ้านไว้อุ่นใจที่สุดสำหรับผู้ที่ต้องการผู้ช่วยดูแลสุขภาพติดตัวตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หรือคนที่มีภาวะเป็นโรคเบาหวานที่ต้องการควบคุมน้ำตาล เครื่องเล็กกระทัดรัด พกพาสะดวกใช้งานก็ง่าย ใช้ที่ไหนก็ได้ ไม่ว่าในบ้านหรือนอกสถานที่ ประมวลผลอัจฉริยะแม่นยำ เที่ยงตรง แสดงผลไวภายใน ห้า วินาที ตรวจสุขภาพได้ทุกที่ต้องยกให้ JP Smart บริษัทชั้นนำด้านอุปกรณ์ทางการแพทย์
สะดวกครบครันใช้งานง่ายมาก ๆ เลยค่ะ
วันนี้ต้องมีแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะสำหรับเครื่องตรวจวัดน้ำตาลในเลือดจาก JP Smart ติดบ้านไว้ อุ่นใจที่สุดเลย และเหมาะมากๆเลยสำหรับพ่อพ่อแม่แม่ที่รักสุขภาพ ไม่ต้องเสียเวลาสตาร์ทรถออกไปเจาะเลือดข้างนอกด้วยค่ะ ประหยัดค่าใช้จ่ายมากๆเลยทีเดียวค่ะ
เครื่องเล็กกระทัดรัดนะครับหน้าจอดิจิตอลขนาดใหญ่มาพร้อมคู่มือการใช้งานภาษาไทยคอยเฝ้าระวังในเรื่องของการดูแลสุขภาพติดตัวตลอดเวลาได้ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยครับ
ทั้งหมดที่จะได้รับไปวันนี้ในเซตนะคะ หนึ่งร้อยหก ชิ้นในราคาเพียงแค่ แปดร้อยเก้าสิบ บาท จากราคาปกตินะ สามพันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทค่ะ ที่สำคัญเรารับประกันตัวเครื่องวัดน้ำตาลตลอดอายุการใช้งานของคุณเลยค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้อยู่กับแชมป์และพลอยลี่ครับที่ Rabbit Shopping เพื่อนสียี่สิบสี่ชั่วโมงเอาละครับคุณผู้ชมถ้าสมมติเกิดว่าเราพูดถึงภัยเงียบต่างๆนะครับโรคร้ายต่างๆผมเชื่อเลยว่าคุณผู้ชมที่ดูรายการของเราอยู่ตอนนี้เนี่ยหลายท่านครับที่ไม่ค่อยใส่ใจเรื่องการตรวจสุขภาพประจำปี
ยี่สิบสี่ชั่วโมง อืม ค่ะ ถูกต้อง
บางคนละเลยนะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็พอถึงเป็นอาการต่างๆมาเนี่ยมันค่อนข้างอันตรายมากๆเลยทีเดียว
อืม ใช่แล้ว
บางคนวูบแล้วก็ล้มโดยไม่รู้ตัวเลยนะพลอยลี่
อืม นี่ไงหลายๆคนเลยบอกว่าเนี่ยมันถึงกลายเป็นภัยเงียบจริงๆเลย ต้องบอกเลยว่าอาการวูบอาการหมดสติไปไม่ได้เกิดแค่ในผู้สูงอายุเรื่องโรคความดันอย่างเดียวนะคุณผู้ชม
อืม ครับ อืม
มันยังมีภัยเงียบจากการกินการดื่มการใช้ชีวิตของคนเรา
อ่า
แม้กระทั่งวัยรุ่นวัยทำงาน สามสิบ สี่สิบ แบบพวกเราเนี่ย
อ่า
ก็เพื่อนพอลี่มีการวูบไปเหมือนกันพี่แชมป์
โหน่ากลัวมากๆเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นวันนี้ครับคุณผู้ชมครับถึงเวลาแล้วที่เราต้องมีตัวช่วยในการดูแลสุขภาพของเราติดตัวและติดบ้านเอาไว้นั่นเองนะครับ
อ๋อ ค่ะ เพราะฉะนั้นนะ Rabbit Shopping ขอเสนอเลยคุณผู้ชมค่ะกับตัวนี้เลยค่ะ
อืม
JP Smart ตัวนี้คุณผู้ชมพอลี่บอกเลยว่าทำมายุคนี้วินาทีนี้พอสอนนี้
ครับ
ต้องมีเครื่องนี้ติดตัวเอาไว้
อ่า
เหมือนมีคุณหมอพกติดตัวไปด้วยเป็นประจำตัวเลยเพราะนี่คือเครื่องตรวจวัดน้ำตาลในเลือด
โห ครับ
ที่เหมาะมากๆที่ทุกคนควรมีติดบ้านเอาไว้นะคุณผู้ชม
อืม ครับผม
คือสามารถใช้ได้ทั้งครอบครัวพี่แชมป์
ใช่แล้ว
บางคนบอกว่าเอาจริงๆนะแม่ก็อยากรู้ระดับน้ำตาลเพราะเดือนหนึ่งสองเดือนสามเดือนที่คุณหมอนัดไปตรวจที่โรงพยาบาลถึงจะได้รู้ทีหนึ่ง
อ่า อืมอืมอืม
บางทีคุณแม่บอกว่าโอ้โหกินข้าวไปตอนเช้าถึงเวลาตรวจตรวจออกมาคุณหมอบอกว่าน้ำตาลสูงมาก
ครับ อ่า
กลับมาบ้านให้ลดให้ละให้เลิกแต่ในระหว่างที่อยู่บ้าน
ครับ
ไม่มีทางรู้เลยว่าระดับน้ำตาลของเรามันลงมาที่เท่าไหร่หรือมันพีคขึ้นไปหรือเปล่า
อืม ถูกต้องครับ
แต่วันนี้คุณผู้ชมขามีเครื่องนี้ติดบ้านเอาไว้พอลี่บอกเลยว่าคุณสามารถตรวจวัดได้โดยที่ไม่ต้องสตาร์ทรถเสียเงินออกไปตรวจเลยพี่แชมป์
อืม ครับ ใช่แล้วครับคุณผู้ชมครับปกติแล้วทั้งเซตที่เห็นอยู่ตรงนี้เนี่ยราคาเต็มอยู่ที่ สามพันหนึ่งร้อยแปดสิบบาทแต่วันนี้
อืม
Rabbit shopping ห่วงใยสุขภาพทุกคนที่ดูรายการของเราอยู่นะครับเราจัดโปรโมชั่นเหลือเพียง
ค่ะ
แปดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นและที่สำคัญคือเรารับประกันตัวเครื่องตรวจน้ำตาลในเลือด
อืม
ตลอดอายุการใช้งานเลยทีเดียวอันนี้ถือว่าดีมากนะพอลลี่
โอ้โห ดีมากและเป็นเครื่องที่ได้รับมาตรฐานบอกได้อย่างแม่นยำและในเวลารวดเร็วและวันนี้คุณผู้ชมค่ะไม่ใช่แค่ได้ตัวเครื่องไป
ครับ อืม อ่า
มาไล่เรียงกันดีกว่าในเซตได้อะไรไปบ้างนะคุณผู้ชมค่ะ
ครับผม
ได้ไปนะคะอย่างแรกเลยเครื่องตรวจวัดระดับน้ำตาลในเลือด
อืม
หนึ่งเครื่องนะคะมาพร้อมกับแผ่นทดสอบจำนวนห้าสิบชิ้น
ครับ ครับ
และเข็มเจาะเลือดจำนวนห้าสิบชิ้น
อ่า
นอกจากนี้ยังมีตัวปากกาเจาะเลือดให้อีกหนึ่งชิ้น
ครับผม
แล้วก็มีฐานกระดุมคือคุณผู้ชมได้เซตนี้ไป
อ่า
พร้อมใช้เลย
ครับ
และมาพร้อมกระเป๋าอุปกรณ์ใส่ให้เสร็จสรรพเลยคุณผู้ชมให้มันอยู่เป็นเซตเวลาเราหยิบใช้งานมีสมุดนะคะบันทึกค่าน้ำตาลให้อีกหนึ่งเล่มและคู่มือการใช้งานภาษาไทยอีกหนึ่งเล่ม
อืม ครับ ครับ
เฉพาะที่คุณผู้ชมโทรเข้ามาตอนนี้เท่านั้นพี่แชมป์
ใช่แล้วครับเรายังแถมประหลอดวัดไข้ไปให้ใช้ได้อีกด้วยคุ้มค่ากว่านี้ไม่มีอีกแล้วหยิบโทรศัพท์แล้วโทรมาได้เลยตั้งแต่ตอนนี้นะครับโปรโมชั่นพิเศษวันนี้ซื้อเครื่องตรวจวัดน้ำตาลในเลือด
ว้าว
JP Smart ปกติราคาเซ็ตละ สองพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทในเซ็ตประกอบไปด้วยเครื่องตรวจวัดน้ำตาลจำนวนหนึ่งเครื่องแผ่นทดสอบจำนวนห้าสิบชิ้นเข็มเจาะเลือดจำนวนห้าสิบชิ้นปากกาเจาะเลือดหนึ่งชิ้นถ่านกระดุมหนึ่งก้อนกระเป๋าใส่อุปกรณ์หนึ่งชิ้นสมุดบันทึกค่าน้ำตาลหนึ่งเล่มคู่มือภาษาไทยจำนวนหนึ่งเล่มถ้าโทรเข้ามาในรายการสดตอนนี้รับฟรีไปเลยประหลอดวัดไข้ดิจิตอลราคา ห้าร้อยเก้าสิบ บาททั้งหมดที่ได้รับหนึ่งร้อยหกชิ้นราคาทั้งหมดอยู่ที่ สามพันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทแต่พิเศษสุดๆวันนี้จ่ายเพียง แปดร้อยเก้าสิบ บาทรับประกันตัวเครื่องวัดน้ำตาลตลอดอายุการใช้งานเพียงโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ สอง หก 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 เก้า สี่ สอง หก ย้ำ ศูนย์ สอง หก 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 เก้า สี่ สอง หก และอีกหนึ่งช่องทางครับสามารถสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอตรงนี้ได้เลยติดตามข่าวสารและกิจกรรมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงพร้อมส่งทั่วประเทศส่งเร็วส่งไวภายใน สองถึงห้า วันนั่งรอของอยู่ที่บ้านรับของได้เลยมีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าทุกวันนี้เนี่ยคนไทยของเราอยู่ด้วยความเสี่ยงมากๆนะพอลลี่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความเครียดอาหารการกินต่างๆครับบางคนไม่มีเวลาออกกำลังกายเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าสมมติเกิดว่าใครรู้สึกว่าเริ่มมีปัญหาต่างๆเกี่ยวกับสุขภาพถึงเวลาที่เราต้องหาตัวช่วยสักหนึ่งเครื่องครับนั่นก็คือตัวเครื่องตรวจน้ำตาลในเลือดนั่นเองผมเชื่อเลยนะฮะว่าเราเองเนี่ยเคยพาคุณพ่อคุณแม่ไปตามโรงพยาบาลต่างๆเวลาที่จะไปตรวจเลือดแต่ละครั้งนะครับคุณผู้ชมครับต้องงดอาหาร
ถูกต้อง ค่ะ เคยพี่แชมป์ ค่ะ ถูก
ต้องงดน้ำนู่นนี่นั่นแล้วคนเยอะมากๆเลยทีเดียวเราเนี่ยต้องไปเสียเวลานั่งอยู่ที่โรงพยาบาลบางทีเนี่ยเป็นวันเลยนะ
เป็นวันและไม่ได้รู้ค่าผลเลือดเลยด้วยนะพี่แชมป์ต้องรออีกก็เข้าใจได้ในเรื่องของการทำงานเนาะคุณผู้ชมค่ะมันมีหลายเคสมากๆแต่วันนี้ดีกว่าไหมคุณผู้ชมเหมือนกับพกพยาบาลติดตัวไว้แค่มีเครื่องนี้กับ
ใช่ใช่ อืม ครับ อ่า
JP Smart ของเราคุณผู้ชมค่ะเครื่องตรวจวัดระดับค่าน้ำตาลในเลือดนะคุณผู้ชมตัวนี้พอลี่บอกเลยค่ะว่าตัวนี้นะ
ครับ ครับ อืม
เขามาด้วยเครื่องเล็กกระทัดรัดแต่มาด้วยหน้าจอดิจิตอลขนาดใหญ่เต็มเครื่องเลย
ครับ อ่า
และที่สำคัญอย่างที่บอกไปมาพร้อมกับคู่มือภาษาไทยเพราะฉะนั้นใช้งานได้ง่ายๆไม่มีอะไรซับซ้อนเลย
อ่า ครับ
และที่สำคัญค่ะเรื่องของการประมวลผลอันนี้บอกเลยว่าแม่นยำมากๆและสามารถบอกค่าได้เลยว่าน้ำตาลในเลือดคุณสูงหรือว่าน้ำตาลในเลือดของคุณอยู่ในระดับปกติคุณผู้ชมคะภายในระยะเวลาห้าวินาทีเท่านั้นเอง
อ่ะ ครับ อ่า อืม โอ้โหสุดยอดมากๆเลยทีเดียวครับคุณผู้ชมครับตัวเครื่องวัดน้ำตาลในเลือดนะครับ
ประหยัดเวลามะ ค่ะ
JP Smart ตัวนี้เนี่ยปกติราคาเซตหนึ่งของเขาอยู่ที่ สองพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทพอลลี่เราจะเห็นเลยว่าอันนี้เขาประกอบไปด้วยตัวตรวจจับน้ำตาลนะฮะหนึ่งเครื่องยังมีแผ่นทดสอบนะครับเขาจะมีมาให้เป็นเซตเลย
อืม ค่ะ มาเป็นเซตพี่แชมป์ปกตินะคุณผู้ชมค่ะต้องไปซื้อแยกนะอันนี้ให้ไปถึงห้าสิบชิ้นยังไม่พอคุณผู้ชมค่ะยังให้ตัวเข็มเจาะเลือดใช้แล้วทิ้ง
ใช่แล้ว อ่า ครับผม นี่นี่เข็มเจาะเลือดจะหน้าตาเป็นแบบนี้เราต้องหักออกมาแล้วเราก็ใส่ไปในเครื่องนี้นั่นเอง
นะถูกต้อง ถูกต้องใส่ไปในเครื่องเลยนะคุณผู้ชมค่ะจะมีฝั่งสลักให้ใส่ลงไปนะให้อีกห้าสิบชิ้นคุณผู้ชมค่ะแล้วก็ให้ตัวปากกาเจาะไปเมื่อสักครู่นี้ด้วยนะคะ
นะครับ อืม ครับผม อ่าถูกต้อง ใช่แล้วนี่นอกจากนั้นยังมีฐานกระดุมนะฮะคุณผู้ชมครับในเซ็ตเขาจะมีแถมไปให้แต่ตอนนี้เราขอเอามาใส่ไว้ในเครื่องเลยละกัน
อืม ใช่แล้ว
นะฮะอันนี้เขาก็มีแถมไปให้ด้วยนี่เวลาที่เราจะพกพาเราไม่ต้องพกไปเป็นกล่องแบบนี้
ดีมาก
เราเอาอุปกรณ์ทั้งหมดครับคุณผู้ชมครับใส่ไปในกระเป๋าซึ่งในกระเป๋าของเขาเนี่ยก็มีช่องใส่แยกเป็นช่องๆแบบนี้ไว้ให้ด้วยนะครับและนอกจากนั้นเขายังมีคู่มือการใช้งานภาษาไทยมาให้ด้วยคุณสามารถที่จะนำไปศึกษาข้อมูลต่างๆก่อนว่าวิธีการใช้งานใช้งานยังไงขั้นตอนการใช้งานทำแบบไหนอันนี้คือเขาจะบอกเอาไว้ให้แบบละเอียดเลยทีเดียว
ค่ะ ค่ะ ตอนนี้คู่สายแน่นมากเพราะโปรโมชั่นวันนี้พี่แชมป์มาในราคาหลักร้อย
ครับ ใช่
จากราคาเต็มเกือบ สามพัน บาท และคุณผู้ชมที่สำคัญนะ ยิ่งใครเป็นสายที่ต้องไปพบคุณหมออยู่แล้ว
อืม
จะรู้เลยว่าแค่ค่าตรวจวัดน้ำตาลอย่างเดียวอยู่ที่ห้าถึงหกร้อย
อืม
กว่าบาท
ถูกต้อง
วันนี้เปลี่ยนดีกว่าคุณผู้ชมขามามีเครื่องนี้ติดบ้านไว้นะกับ JP Smart เพราะโปรโมชั่นวันนี้ที่
ครับ
Rabbit Shopping ที่นี่ที่เดียวลดราคาให้เลยคุณผู้ชมขาได้ไปทั้งหมด
อืม
หนึ่งร้อยหก ชิ้นในราคาเพียงแค่ แปดร้อยเก้าสิบ บาท วันนี้มาด้วยกับตัวประหลอดวัดไข้ให้เพิ่ม่ไปอีกนะคะ
อา
เป็นประหลอดวัดไข้ดิจิทัลนะคุณผู้ชมขาปกติราคาอยู่ที่
ครับ ครับผม
ห้าร้อยเก้าสิบ บาท แต่วันนี้ Rabbit Shopping ให้ไปเลยฟรีๆ คุณผู้ชมค่ะเรียกว่าทั้งหมดทั้งมวลที่ได้ไปวันนี้ให้คุณจ่ายแค่
ครับ
แปดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น
โอ้
แต่ว่าสินค้าของเรามีจำนวนจำกัด
ครับ
วันนี้ถ้าอยากจะลงทุนเพื่อสุขภาพคุณผู้ชมขารีบยกหูโทรเข้ามาด่วนๆเลยค่ะ
อืม ครับ
เครื่องตรวจวัดน้ำตาลในเลือด JP Smart ติดบ้านไว้อุ่นใจที่สุดสำหรับผู้ที่ต้องการผู้ช่วยดูแลสุขภาพติดตัวตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หรือคนที่มีภาวะเป็นโรคเบาหวานที่ต้องการควบคุมน้ำตาล เครื่องเล็กกระทัดรัด พกพาสะดวกใช้งานก็ง่าย ใช้ที่ไหนก็ได้ ไม่ว่าในบ้านหรือนอกสถานที่ ประมวลผลอัจฉริยะแม่นยำ เที่ยงตรง แสดงผลไวภายใน ห้า วินาที ตรวจสุขภาพได้ทุกที่ต้องยกให้ JP Smart บริษัทชั้นนำด้านอุปกรณ์ทางการแพทย์ วันนี้ต้องมีแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะสำหรับเครื่องตรวจวัดน้ำตาลในเลือดจาก JP Smart ติดบ้านไว้ อุ่นใจที่สุดเลย และเหมาะมากๆเลยสำหรับพ่อพ่อแม่แม่ที่รักสุขภาพ ไม่ต้องเสียเวลาสตาร์ทรถออกไปเจาะเลือดข้างนอกด้วยค่ะ ประหยัดค่าใช้จ่ายมากๆเลยทีเดียวค่ะ
เครื่องเล็กกระทัดรัดนะครับหน้าจอดิจิตอลขนาดใหญ่มาพร้อมคู่มือการใช้งานภาษาไทยคอยเฝ้าระวังในเรื่องของการดูแลสุขภาพติดตัวตลอดเวลาได้ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยครับ
ทั้งหมดที่จะได้รับไปวันนี้ในเซตนะคะ หนึ่งร้อยหก ชิ้นในราคาเพียงแค่ แปดร้อยเก้าสิบ บาท จากราคาปกตินะ สามพันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทค่ะ ที่สำคัญเรารับประกันตัวเครื่องวัดน้ำตาลตลอดอายุการใช้งานของคุณเลยค่ะ
ผมเชื่อเลยนะครับว่าพ่อพ่อแม่แม่หลายท่านที่นั่งดูรายการของเราอยู่นะครับหลายท่านมีความกังวลครับว่าเอ๊ตัวเครื่อง JP Smart ตัวนี้เนี่ยใช้งานยากหรือเปล่าวันนี้เรามีลูกค้าประจำครับที่ใช้งานเครื่องนี้ต่อเนื่องเป็นประจำเลยในการตรวจน้ำตาลในเลือดนั่นเองนะครับมานั่งพูดคุยกับเราพร้อมให้คำแนะนำการใช้งานด้วยนะครับอ่ะ
อืม ใช่แล้วค่ะ
สวัสดีครับพี่ติ๊กครับ
สวัสดีค่ะต้อนรับเลยนะคุณติ๊ก
ค่ะคุณแชมป์
ครับ
พอลลี่ค่ะ
นะคะหรือว่าคุณสรัญญาอายุ สี่สิบห้า ปีแล้ว
อืม
มาวันนี้สวยสดใส
ครับ
healthy ดูสุขภาพดีเพราะฉะนั้นต้องถามคุณติ๊กก่อนเลยพี่ติ๊กแล้วพี่ติ๊กมีปัญหาสุขภาพอะไรทำไมต้องมานั่งตรวจวัดน้ำตาลในเลือดตลอด
อืม ครับ เออ
อืม
เวลาคะ
ครับ
คือพี่ติ๊กอะนะคะ มีภาวะเสี่ยงเป็นโรคเบาหวานนะคะ
โอ้
อ่า
คือใช่ค่ะพี่อะต้องคอยควบคุมน้ำตาลของตัวเองอยู่
ครับ
ค่ะ
ตลอดเวลานะคะและอีกอย่างหนึ่งคือจะต้องคอยจดบันทึก
อืมอืม
อ่า
ติดตามผลอาการของตัวเอง
ครับผม
ค่ะ
ว่าวันนี้เป็นยังไงบ้างนะคะเพื่อที่อ่าเราจะได้ส่งรายการเนี่ยค่ะให้คุณหมอดูที่สำคัญนะคะค่าตรวจแต่ละครั้งนะคะไม่ต่ำกว่าหกร้อยบาทเลยนะคะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ เห็นไหมคุณผู้ชม
ใช่ ค่าตรวจก็แพงนะครับและนอกจากนั้นเราเสียเวลากว่าถ้าสมมติเป็นโรงพยาบาลรัฐเหมือนที่พอลลี่บอกอ่ะ
อืม อืม
อืม
คุณต้องไปตั้งแต่เช้าเพื่อไปเอาประวัติเอาประวัติเสร็จปุ๊บไปแผนกตรวจเลือด
ค่ะ
พาคุณพ่อคุณแม่ไปนั่งทีละคนเยอะคนไข้เยอะบางทีมันก็มีความเสี่ยงสูงด้วย
ถูกต้องถามคุณติ๊กเลยว่า
อืม
แล้วมารู้จักกับตัว
อืม
JP Smart ได้ยังไงคะ
ครับ
คุณหมอที่เขารักษาพี่นะคะเขาเป็นคนแนะนำเลยค่ะ
อ่า
อ่า
พี่แชมป์คุณหมอยังแนะนำเครื่องนี้
ใช่ค่ะ
เห็นไหมคือแสดงว่าคุณหมอรู้อยู่แล้วว่าคนไทยส่วนมากเนี่ยควรต้องหันมาใส่ใจเรื่องการตรวจเลือด
อ่ะ
ใช่ค่ะ
ด้วย
ค่ะ
ใช่เพราะคุณหมอบอกว่าแบรนด์
ครับ
JP Smart นะคะเ
ครับ
ค่ะ
ขาเป็นผู้นำทางด้านอุปกรณ์การแพทย์อยู่แล้ว
ว้าว
อ่า
เขาสามารถตรวจได้จริง
ค่ะ
ค่าวัดของเขาแม่นยำมาตรฐานทั่วไปนะคะ
อืม ค่ะ
ครับ
และตอนนี้นะคะในโรงพยาบาลมีใช้อยู่หลายที่เลยนะคะ
อ่า
นี่เขาเรียกว่าเป็นบริษัทชั้นนำด้านอุปกรณ์ทางการแพทย์เลยเพราะฉะนั้นเน้นย้ำคุณผู้ชมเลยว่าผลลัพธ์ที่ได้ค่าตรวจวัดที่คุณได้ออกมานั่นคือค่ามาตรฐานเดียวกับโรงพยาบาลพูดอย่างนี้ได้เลย
ครับ อืม ครับ ครับ อ่า
และวันนี้อีกหนึ่งอย่างที่พี่แชมป์บอกตั้งแต่แรกพี่ติ๊
ครับ
ค่ะ
กว่าเพราะว่าแม่ๆบอกวันนี้อยากได้
ครับ
แต่กังวลว่าจะใช้ยากหรือเปล่างั้นเดี๋ยวเราให้คุณติ๊กสาธิตให้เราได้ดูพร้อมกันเลยดีกว่าค่ะ
ครับผม
เดี๋ยวเริ่มจากการเตรียมเข็มนะคะ
ค่ะ
ครับ
นี่นะคะอันนี้เป็นปากกานะคะเป็น
ปากกา
ครับ
ปากกาเราหมุนตรงนี้ก่อนนะคะ
อ่าฮะ
อ่า
อ่าเปิดปากกาก่อนแล้วนะคะแล้วก็
ค่ะ
ครับ
เสียบแท่งเข็มลงไปนะคะ
ก็จะมาในสีน้ำเงินแบบนี้คุณพ่อคุณแม่
ใช่ จึ๊บอ่า
ครับ
มันจะมีเสียงดังแกรกหนึ่งทีนั่นแปลว่า
อืม
อ่า
สลักลงไปถึงจุดที่ปกติแล้วพร้อมใช้งานแล้วนะคะ
ครับ
ค่ะหมุนหัวออก
หลังจากนั้นเราหมุนหัวออกมาแบบนี้ค่ะ แล้วก็เสียบตัวหัวปากกากลับเข้าไปคุณพ่อคุณแม่อย่าลืมดึงสลักข้างบนออกเมื่อสักครู่นี้นะแค่นี้เองนะคะ
ครับ อ่า อ่า
แล้ว
หลังจากนั้นตัวเครื่องพี่ติ๊กเราก็จะเตรียมก่อนเนาะ
ปรับระดับ จ้ะ ใช่
ตัวเครื่องค่ะเราจะได้ตัวกระดาษนี้ไปใช่ไหมคะพี่ติ๊ก
ใช่ค่ะ
เราก็เสียบเข้าไปที่ตัวเครื่องแบบนี้ได้เลยคุณผู้ชม
ต้องค่ะ
อ่า
นะคะเดี๋ยวพอลลี่เสียบให้นะ
ครับ
แล้วหน้าจอก็จะพร้อมเริ่มต้นการทำงานทันทีเลยคุณผู้ชมค่ะ
ค่ะ
อ่า
เสียบลงไปแบบนี้นะคะหลังจากนั้นพี่แชมป์
ครับผม ครับ
หาแอลกอฮอล์มาเช็ดทำความสะอาดนิ้วบริเวณตรงที่เราต้องการทำการตรวจวัดค่าระดับน้ำตาลในเลือดคุณพ่อคุณแม่
ครับเป็นเหมือนการฆ่าเชื้อก่อนอะเนาะโอเค
ถูกต้องรอสักครู่ซึ่งแน่นอนแอลกอฮอล์เรามีกันทุกบ้านอยู่แล้วคุณพ่อคุณแม่
ครับ
นะคะหลังจากนั้นเราก็มาถึงขั้นตอนการตรวจกันได้เลยค่ะโอเค้มาเลย
โอ ครับอื้อหือคือกดแค่นี้เลยเหรอครับ
ยิงไปแป๊บเดียวแบบนี้
ใช่ค่ะ
โอ้โห
อุ้ยมันดูไม่เจ็บเลยเนาะ
ไม่รู้สึก
ใช่
เนาะ
เจ็บเลยค่ะ
พี่ติ๊กดูนิ่งมากๆเลยแล้วเราก็เตรียมตัวเครื่องมาเลยคุณพ่อคุณแม่นะคะรอวัดค่าได้เลยนะคะก็เอาไปที่ปลายของกระดาษแค่นั้นเองนะคะ
เออ ครับ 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 ครับ
หลังจากนั้นรอสักครู่หนึ่งค่ะคุณผู้ชม
อ่า
นะคะ
อ๋อนี่ไงมันก็จะขึ้นค่าแบบนี้เนาะ
ใช่แล้วนะคะ
อันนี้คือหนึ่งร้อยสามนี่เป็นไงบ้างพลอยลี่
หนึ่งร้อยสามอ่ะคุณผู้ชมค่ะระดับน้ำตาลของพี่ติ๊กเนี่ยต้องบอกเลยว่าอยู่ในระดับที่สูงกว่าปกตินิดเดียว
อ่า
เพราะระดับปกตินะคุณผู้ชมจะอยู่ที่ เจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อย
ครับ
พี่แชมป์ถ้าอยู่ในเรนจ์ระหว่างนะคะหนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบห้านั่นแปลว่าคุณผู้ชมเริ่มมีภาวะความเสี่ยงแล้วนะ
อ่า อ่า อ่า
กับการเป็นน้ำตาลในเลือดสูงเห็นไหมว่าภายนอกอาจจะดูสดใสดูสุขภาพดีบางคนน้ำหนักตัวน้อยมากๆแต่ค่าน้ำตาลในเลือดสูงก็เป็นไปได้และถ้าคุณผู้ชมนะตรวจออกมามีความเสี่ยงอยู่ที่มากกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเมื่อไหร่
ครับ อืม ครับ อ่า ครับ อ่า
ระวังระมัดระวังการกินการใช้ชีวิตโอ้โหง่ายดายแบบนี้พี่ติ๊กถามย้ำเลยจากใจ
ครับ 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 อืม
เจ็บไหมคะเมื่อสักครู่นี้
อืม
ไม่เจ็บเลยค่ะ
ครับ
แทบจะไม่รู้สึกเลยนะคะ
อ่า
ใช้งานง่ายมากเลยค่ะ
ครับผมงั้นเดี๋ยวตอนนี้นะฮะผมให้พี่ติ๊กเนี่ยเชิญชวนคุณผู้ชมคุณพ่อคุณแม่ที่ดูรายการของเราอยู่หน่อยละกันครับหลายคนมีความลังเลแต่ตอนนี้เราได้เห็นพี่ติ๊กสาธิตการใช้งานทั้งหมดแล้วมาดูง่ายมากๆเลยเชิญเลยครับพี่ติ๊กครับเชิญครับ
ค่ะ อืม
ท่านผู้ชมนะคะที่กำลังชมรายการนี้อยู่นะคะ
อืม ครับ
ที่กำลังลังเลอยู่นะคะตอนนี้นะคะจัดโปรโมชั่นพิเศษนะคะของ
อืม
JP Smart นะคะ
ครับ
จากราคา สองพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะลดเหลือเพียง แปดร้อยเก้าสิบ บาทนะคะแถมยังใช้งานง่ายนะคะอีกอย่างหนึ่งนะคะรับประกันให้ตลอดอายุการใช้งานด้วยนะคะแถมมีติดบ้านไว้อุ่นใจมากๆเลยค่ะ
นี
ใช่เล่ยครับ
ต้องบอกเลยว่าเป็นอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่วันนี้พี่ติ๊กเอาตรงๆทุกบ้านต้องมี
อืม ครับ ใช่
ยิ่งบ้านไหนนะมีคุณพ่อคุณแม่ผู้สูงอายุพอลลี่บอกเลยว่าหลายๆท่านเป็นโรคแพ็กเกจอยู่แล้วนะคุณผู้ชมค่ะยิ่งต้องมีเครื่องนี้ติดบ้านเอาไว้เลย
ครับ อืมอืมอืม คุณผู้ชมครับในเซตที่คุณผู้ชมจะได้รับไปนะครับหนึ่งเลยเนี่ยคือเครื่องตรวจวัดน้ำตาลในเลือดนะครับ JP Smart อันนี้คุณได้ไปแน่นอนอยู่แล้วปกติราคาเซตของเขาอยู่ที่
ค่ะ
ส องพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับในเซตจะประกอบไปด้วยเครื่องตรวจวัดน้ำตาล
ค่ะ
หนึ่ง เครื่องนะครับ
ค่ะ
แผ่นทดสอบจำนวน ห้าสิบ ชิ้นครับ
ค่ะ
เข็มเจาะเลือดจำนวน ห้าสิบ ชิ้นนะครับ ปากกาเจาะเลือด หนึ่ง ชิ้นนะครับ ถ่านกระดุม หนึ่ง ก้อน กระเป๋าใส่อุปกรณ์ หนึ่ง ชิ้น สมุดบันทึกค่าน้ำตาลอีก หนึ่ง เล่ม พร้อมกับคู่มือภาษาไทยอีก หนึ่ง เล่มนั่นเองพอลี่
และยังไม่พอคุณผู้ชมค่ะถ้าโทรเข้ามาทันในรายการของเราสดๆตอนนี้เลยคุณผู้ชมแถมเพิ่มฟรีไปอีกนะสำหรับประหลอดวัดไข้ดิจิตอลนะคุณผู้ชมค่ะปกติต้องจ่ายเพิ่มอยู่ที่
ครับ อืม ครับ
ห้าร้อยเก้าสิบ บาท แต่ถ้าโทรตอนนี้ได้รับเพิ่มไปเลยฟรีๆอีกนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้อุ่นใจที่สุดเลยรวมกับของแถมทั้งหมดที่ได้ไปร้อยกว่าชิ้นแบบนี้พี่แชมป์
อ่า ครับ อ่า
คุ้มค่าแบบนี้ไม่มีที่อื่นแล้วนะคะจ่ายเพียงแค่
ครับ
แปดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นรีบยกหูโทรเข้ามาแต่ช่วงนี้ต้องขอบคุณพี่ติ๊กมากๆเลยค่ะขอบคุณ
ขอบคุณมากนะคร
ค่
ค่ะ
ับ
ะ
วันนี้ต้องมีแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะสำหรับเครื่องตรวจวัดน้ำตาลในเลือดจาก JP Smart ติดบ้านไว้อุ่นใจที่สุดเลยและเหมาะมากๆเลยสำหรับพ่อพ่อแม่แม่ที่รักสุขภาพไม่ต้องเสียเวลาสตาร์ทรถออกไปเจาะเลือดข้างนอกด้วยค่ะประหยัดค่าใช้จ่ายมากๆเลยทีเดียวค่ะ
เครื่องเล็กกระทัดรัดนะครับ หน้าจอดิจิตอลขนาดใหญ่มาพร้อมคู่มือการใช้งานภาษาไทย คอยเฝ้าระวังในเรื่องของการดูแลสุขภาพ ติดตัวตลอดเวลาได้ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยครับ
ทั้งหมดที่จะได้รับไปวันนี้ในเซตนะคะหนึ่งร้อยหกชิ้นในราคาเพียงแค่ แปดร้อยเก้าสิบ บาทจากราคาปกตินะ สามพันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทค่ะที่สำคัญเรารับประกันตัวเครื่องวัดน้ำตาลตลอดอายุการใช้งานของคุณเลยค่ะ เอาละค่ะตอนนี้ต้องบอกเลยว่าคู่สายแน่นมากๆพี่แชมป์ก็ตื่นเต้นรอเลยเพราะว่านี่แหละบางคนใช้ชีวิตบอกว่าทั้งกินทั้งดื่มหรือแม้กระทั่งออกกำลังกายแล้วแต่บางทีมันเป็นภัยเงียบที่เราไม่สามารถรู้เลยถ้าเราไม่ได้ตรวจวัดค่าเลือดกันนะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะ
ครับ อ่า อืม ครับ อ่า
JP Smart มาแล้วแบบนี้เดี๋ยวเราจะมาดูค่าเลือดของคุณแชมป์กันดีกว่าว่าค่าเลือดเป็นยังไงอยู่ในระดับปกติหรือว่าสูงหรือเปล่านะคุณผู้ชมอย่างแรกได้ตัวเครื่องมาแบบนี้แล้วคุณผู้ชมขาเตรียมเอาไว้ปุ๊บแล้วก็ได้ตัวปากกามาแบบนี้คุณพ่อคุณแม่
ครับ ครับ อ่า ครับ อืม อืม ครับผม
วิธีการใช้งานค่ะ
อ่า
นี่เลยนะคะบิดตัวหัวปากกาเปิดมาแบบนี้
ครับ
และตัวเข็มที่พอลลี่บอกเลยนะพี่แชมป์บางยี่ห้อคุณต้องไปซื้อแยก
อืม ครับ อ๋อเหรอ
แต่วันนี้ JP Smart ของเราให้คุณไปเลยฟรีๆ
ครับ
และเวลาเสียบไปคุณผู้ชมฟัง ดังกึก
อ่า
แบบนี้แสดงว่าเฟืองมันเข้าไปที่สลักแล้วคุณผู้ชมขาหลังจากนั้นเราก็บิดตัวเข็มนะคะ
ครับ ครับ
ออกมาแบบนี้นะให้พร้อมสำหรับการใช้งานค่ะแล้วก็ปิดตัวหัวปากกาเก็บกลับเข้าไปนะ
ครับ อ่าครับผม
หลังจากนั้นคุณผู้ชมมาเลยนะเดี๋ยวเรามาตั้งค่ากันโอเคพร้อมแล้วพี่แชมป์พร้อมหรือเปล่า
อ่ะ อันนี้อันนี้ความคืออ๋อเราสามารถ
ปรับระดับได้
ปรับระดับได้
ใช่แล้วแต่บอกคุณผู้ชมไว้ก่อนเลยว่าอย่างพี่แชมป์เนี่ยเป็นตัวแทนของ
อ่า
หนุ่มใจเสาะที่กลัวเหมือนกันแต่เครื่องนี้การันตีเลยว่าไม่ได้เจ็บนะคุณผู้ชมค่ะและตัวเครื่องเราเตรียมไว้แบบนี้กับนี่เลยค่ะแผ่น
ครับผมอ่ะ ครับ
test ซึ่ง
ครับ
แผ่น test เนี่ยเราก็จะให้ไปถึง ห้าสิบ แผ่น test เลย
อ่ะ
และทันทีที่พอลลี่เสียบแผ่น test ลงไปคุณผู้ชมดูนะ
ครับ
เครื่องจะเปิดการทำงานทันทีหน้าจอดิจิตอลพ่ร้อมแล้วมีรูปหยดแบบนี้เตรียมตัวสำหรับการวัดค่าแล้ว
อา ครับ ครับ
หลังจากนั้นให้ผู้ที่ต้องการทำการตรวจนะคะเช็ดแอลกอฮอล์ที่ปลายนิ้วรอได้เลยตอนนี้พี่แชมป์ก็พร้อมอยู่แล้วนะคะเดี๋ยวเราจะทำการเจาะกันนะหนึ่ง
อืม
สอง สาม แค่นี้เองค่ะนี่เลยหลังจากนั้นมาแล้วนะคะ
ครับผม อ๋อ
คุณแชมป์ยังอยู่กับเราดีนะคะ
ครับผมเอ้ยจริงๆมันไม่เจ็บเนาะ
ใช
มันเห่มือนแค่แบบอะไรดีดๆนิ้วเฉยๆเนาะ
ถูกต้องแค่นี้เองเลยคุณผู้ชมค่ะเหมือนอะไรดีดๆนิ้วสะกิดนิดเดียวเท่านั้นเอง
ครับ
และไม่ว่าจะเป็นการใช้ชีวิตการดูภายนอกแข็งแรงกำยำ
<laughs> ครับ ครับ
ค่าเลือดของคุณแชมป์ตอนนี้ออกมาที่
โห
หนึ่งร้อยสิบห้าคุณผู้ชม
จริงเหรอ
พอลลี่เน้นย้ำเลยคุณผู้ชมค่ะว่าถ้าอยู่ในเรนจ์ระดับอยู่ที่
อ่าอ่าอ่าครับ
เจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อยค่าระดับน้ำตาลในเลือดของคุณปกติ
อืม ครับ
ถ้าอยู่ใน หนึ่งร้อยถึง
อืม
หนึ่งร้อยยี่สิบสี่เริ่มมีความเสี่ยงแล้วนะแต่คุณแชมป์ฟาดไปนะอ๋ออ๋อยังไม่เสี่ยงไม่มาก
ครับ อ่า ครับ
เพราะถ้าเกิน หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คุณผู้ชมคะระมัดระวังเลยเสี่ยงทั้งโรคเบาหวานความดันโรคแพ็กเกจต่างๆที่จะตามมานะคะแต่บางทีจะเกิดขึ้นได้นะคุณพ่อคุณแม่อันนี้บอกไว้ก่อนคุณแชมป์เพิ่งรับประทานข้าวมา
อืมอืม ครับ อ่า ครับ ใช่ใช่ใช่
ก็จะทำให้น้ำตาลวีขึ้นไปเหมือนกันเพราะฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่คะ
ครับ อืม
ตรวจเว้นระยะจากการรับประทานอาหารแต่นี่แหละนี่คือการได้ค่าที่แม่นยำและสามารถกรอค่ากลับไปดูค่าตรวจย้อนหลังได้ด้วยนะคะบอกค่าได้แม่นยำขนาดนี้แน่นอนเลยว่านี่คือ
อืม ครับ
JP Smart นั่นเองค่ะ
ครับ
เครื่องตรวจวัดน้ำตาลในเลือด JP Smart ติดบ้านไว้อุ่นใจที่สุดสำหรับผู้ที่ต้องการผู้ช่วยดูแลสุขภาพติดตัวตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หรือคนที่มีภาวะเป็นโรคเบาหวานที่ต้องการควบคุมน้ำตาลเครื่องเล็กกระทัดรัดพกพาสะดวกใช้งานก็ง่ายใช้ที่ไหนก็ได้ไม่ว่าในบ้านหรือนอกสถานที่ประมวลผลอัจฉริยะแม่นยำเที่ยงตรงแสดงผลไวภายใน ห้า วินาทีตรวจสุขภาพได้ทุกที่ต้องยกให้ JP Smart บริษัทชั้นนำด้านอุปกรณ์ทางการแพทย์
สะดวกครบครันใช้งานง่ายมาก ๆ เลยค่ะ
คุณผู้ชมคะสำหรับเครื่องตรวจวัดน้ำตาลในเลือดจาก JP Smart ติดบ้านไว้อุ่นใจที่สุดเลยและเหมาะมากๆเลยสำหรับพ่อพ่อแม่แม่ที่รักสุขภาพไม่ต้องเสียเวลาสตาร์ทรถออกไปเจาะเลือดข้างนอกด้วยค่ะประหยัดค่าใช้จ่ายมากๆเลยทีเดียวค่ะ
เครื่องเล็กกระทัดรัดนะครับหน้าจอดิจิตอลขนาดใหญ่มาพร้อมคู่มือการใช้งานภาษาไทยคอยเฝ้าระวังในเรื่องของการดูแลสุขภาพติดตัวตลอดเวลาได้ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยครับ โปรโมชั่นพิเศษวันนี้ซื้อเครื่องตรวจวัดน้ำตาลในเลือด JP Smart ปกติราคาเซ็ตละ สองพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท ในเซ็ตประกอบไปด้วย เครื่องตรวจวัดน้ำตาลจำนวน หนึ่ง เครื่อง แผ่นทดสอบจำนวน ห้าสิบ ชิ้น เข็มเจาะเลือดจำนวน ห้าสิบ ชิ้น ปากกาเจาะเลือด หนึ่ง ชิ้น ถ่านกระดุม หนึ่ง ก้อน กระเป๋าใส่อุปกรณ์ หนึ่ง ชิ้น สมุดบันทึกค่าน้ำตาล หนึ่ง เล่ม คู่มือภาษาไทยจำนวน หนึ่ง เล่ม ถ้าโทรเข้ามาในรายการสดตอนนี้ รับฟรีไปเลยประหลอดวัดไข้ดิจิตอลราคา ห้าร้อยเก้าสิบ บาท ทั้งหมดที่ได้รับ หนึ่งร้อยหก ชิ้น ราคาทั้งหมดอยู่ที่ สามพันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาท แต่พิเศษสุดๆวันนี้จ่ายเพียง แปดร้อยเก้าสิบ บาท รับประกันตัวเครื่องวัดน้ำตาลตลอดอายุการใช้งาน เพียงโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ สอง หก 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 เก้า สี่ สอง หก ย้ำ ศูนย์ สอง หก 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 เก้า สี่ สอง หก และอีกหนึ่งช่องทางครับ สามารถสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอตรงนี้ได้เลย ติดตามข่าวสารและกิจกรรมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พร้อมส่งทั่วประเทศ ส่งเร็ว ส่งไว ภายใน สองถึงห้า วัน นั่งรอของอยู่ที่บ้าน รับของได้เลย มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยครับ